นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครจะไม่เชื่อก็ไม่ว่าแต่ถ้าใครเชื่อก็มาทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
อ้าวอ้าวอ้าวแขกมาแล้ว เก็บที่นอนหรือยัง ไปเก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
นกค่ะ
ค่ะพบกันในรายการลูกอีช่างเก็บนะคะวันนี้ดิฉันมาในนามของบ้านกริฟฟินดอร์ค่ะและนี่ก็คือบ้านสลิธีริน <laughs> ไม่เกินจริงทำไมเรามีธีมมีอะไรกันหรอวันนี้
อ๋อไม่ค่ะวันนี้ก็ everyday look เนาะ
ใช่ไหมก็ใสๆอ่ะเป็นแบบตามเทรนด์อ่ะ
ก็ธรรมดาปกติก็แต่งอยู่บ้านค่ะ
เป็นเทรนด์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ <laughs> เราจะพูดถึงเรื่องมูคือพื้นฐานที่สุดดิฉันเชื่อดวงประจำวันสีประจำวันสีมงคลบางคนนี่ปริ้นเก็บนะ
อืม สี อืม
save เก็บในโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแน่นอนค่ะว่าเรื่องแบบนี้เวลาบางทีจะเขียนถึงนะจะยังต้องแอบ
ใช่ใช่
mark ไว้ว่าอันนี้ไม่ดีเบตเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครจะไม่เชื่อก็ไม่ว่าแต่ถ้าใครเชื่อก็มาทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
ความเชื่อของเรื่องแบบนี้เนี่ยที่เรามาพูดกันเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ความเชื่อแล้วคุณผู้ชมมันเข้ามาเป็นธุรกิจแล้ว
ใช่ค่ะใช
มีผล่เยอะไหมคือล่าสุดไปเห็นโพสต์ว่าจะสร้างตึกอะไรอ่ะคุยกับเจ้าของบ้านไม่พอนะต้องคุยกับสินแส
ถูกต้องใช่ค่ะ
พูดอย่างเต็มปากเต็มคำ
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่พูดกันตอนของตาไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถูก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 
อะไรที่ป้องกันได้ก็ป้องกันไว้ก่อน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางรากฐานหรือจิตวิญญาณก็ตามใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ บางทีเจ้าของขายแล้วแต่เจ้าของเดิมเขาไม่ขาย ใช่ไหมเจ้าที่เจ้าทางไม่ขายเออเจ้าที่เจ้าทางไม่ขายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถูกเจ้าของเดิมเขาไม่เซ็นเนาะเขาไม่เซ็นให้ ความเชื่อนี้มันใจเชื่อว่าหลายคนคงเคยเห็นว่าธุรกิจเครื่องรางเอาเราไม่พูดถึงพระเครื่องแล้วกันนะอันนั้นมันจะข้ามไปเป็นฝั่งพุทธพาณิชย์อะไรเงี้ยเอาเราเฉพาะเครื่องรางแล้วกันเขาบอกว่าสะพัดมากเงินเนี่ย
ใช่เพราะว่าก็เหมือนเดิมค่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่มีดีกว่าไม่มี
ไม่ได้เสียหายอะไรก็แค่
ก็ราคาก็ไม่ได้โอ้โหเป็น
แต
ล้าน่ละ
วอลลุ่มการซื้อคือความแบบความถี่ในการซื้อ่คือแน่นมากวอลเปเปอร์โทรศัพท์
ใช อ่า
เครื่องจุ๊บเครื่องจิ๊บซึ่งจริงอันนี้นะญี่ปุ่นก็ทำมานานมากแล้วนะที่ตาม
ใช่พวกเครื่องรางเล็กๆเออ
เล็กๆน่ารักน่ารักเป็นแมวเป็นอะไรอย่างนี้ของน้องที่เคยมีเรื่องทำวิจัยเกี่ยวกับอันนี้ไหม
ค่ะ ก็ของเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดูว่าเราไปในพื้นที่ที่เขามีความเชื่อแบบไหน
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็จะเหมือนกับว่าเออคือพยายามระมัดระวังไม่ให้ไปทำตัวฝืนความเชื่อเขา
อ๋อใช่เพราะว่าบางพื้นที่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้นำชุมชนน่ะมันไม่ใช่เป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านเนาะ
อ่า ใช่ค่ะใช่
แต่จะเป็นแบบพ่อครูแม่คร
อ่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแบบนี้ใช่ค่ะ
ู ซึ่งมีผลกับชาวบ้านมากๆในระดับไหน
ใช่ค่ะ ก็ในระดับที่ว่าสามารถแบบจะไม่ให้เราเข้าพื้นที่ได้อะถ้าเขาเซโนอะใช่
โอ้ ด้วยเหตุผลอะไรมีไหม
อ่ะก็ถ้าเขาไม่พึงพอใจหรือว่าอาจจะด้วยกับดูแล้วแบบวันมันไม่ตรงเคยเจอเคยเจอว่าเอออย่าเพิ่งมาวันนี้เหมือนกับว่า
อ๋ออ๋อเออเออเล่าเล่าเล่า ทำไมเหรอคะที่นั่นมีงานเหรอเออเออ
อะไรแบบว่าเป็นวันที่ไม่เหมาะกับเขาที่จะแบบมีแขกเข้าไปในหมู่บ้านอะไรเงี้ยมีคนนอกเข้าไป
อ๋อเหรอ
คือเขาบอกว่ามาเป็นอาทิตย์หน้าวันนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเรา
โอ้โอ้มีเช็ควัน
ก็เราก็ต้องใช่เราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าอ่าโอเคมันเป็นวันทางความเชื่อของเขาเขาจะมีปฏิทินของเขา
อื
ที่ไม่ได้เหมือนปฏิทินของเรา
ม ไม่ใช่จันทรคติสุริยค่ติอะไรใด
ใช ใช่เขามีปฏิทินของเขาแล้วเขาก็บอกว่าวันนี้ไม่ควรให้คนนอกเข้าถ้าให้คนนอกเข้าอ่ะคนในหมู่บ้านเนี่ยจะแบบประสบโชคร้ายหรืออะไรแบบนี้อ่าใช่เขาบอกว่าก็ขอเป็นวันอื่นหรือว่าอย่างบางทีไปเนี่ยเราก็ต้องมีของไปบูชาเขาด้วยมีแบบคล้ายๆแบบว่าอ่ะเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าเราถามคนที่ประสานงานกับเราเนาะ
ๆมีอันนู่นนี่เออ อ่า อืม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 
ว่าแบบอ่ะเขาอยากได้ของบูชาอะไรแบบซื้อผลไม้ซื้อพวงมาลัยดอกไม้หรือว่า
อ่ะมีค่าไหว้ครูอะไรอาการค่าธรรมเนียมอะไรยังไงอ่ะ
เขาอะไรยังไงเออใช่ก่อนจะเริ่มลงพื้นที่ไปไหว้เขาก่อนไปบ้านเขาก่อนให้เขาแบบอำนวยอวยพรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเราไปบ้านเขาผ่านมาแล้วเนี่ยผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคนที่พาไปเนี่ยเขาจะบอกว่าอ่ะไปไหว้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เออเหมือนกับว่าผ่านการ
ผ่านการ approve แล้วอ่า
มันก็ approve แล้วใช่ก็เราสามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้านไปคุยเก็บข้อมูลอะไรได้เหมือนกับว่าเออเราแบบเราดีพอนะเราเป็นคนที่แบบเออปลอดภัยจะไม่สร้างอันตรายให้กับชุมชนแบบนี้
อ่า ยังมีพื้นที่อะไรแบบนี้อีกเยอะไหม
เยอะค่ะกลุ่มชาติพันธุ์
เออ
กลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็คือใช่
มีมี มีให้เห็นโดยมาก
ใช่ก็คือมีให้เห็นแล้วก็จะมีตั้งแต่เรื่องของอะไรอ่ะเออการนั่งใกล้กันระหว่างหญิงชายแบบเนี้ยอย่างที่นกเคยบอกไปอ่ะแบบเนี้ยก็ไม่ได้เนาะอ่า
อืมอืมอืม มันเป็นความวัฒนธรรมของเขาเนาะเป็นทางความเชื่อเขา
ใช่หรือว่าอย่างประเด็นบางประเด็นที่เราจะไปคุยอะค่ะอย่างเช่นเรื่องของการสอนเด็กให้ใช้ถุงยางอนามัยให้แบบ
เออ อ่าเรื่องสุขศึกษาเพศศึกษา
ทานยาคุมเรื่องอะไรเพศศึกษาแบบเนี้ยบางทีถ้าเข้าไปแล้วเขาก็ไม่ค่อย happy ก็มีบางหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้ happy ที่จะให้เราไปพูดเรื่องนี้ให้เราไปถามเรื่องนี้
ซึ่งไม่เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมในเชิงลามกอนาจารด้วยไหม
ใช่แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าไปชี้นำ
ค้านความเชื่อเขา
ใช่เหมือนไปชี้นำว่าเอ้ยเด็กต้องแบบคือคล้ายๆกับประมาณว่าเขาสอนให้เหมือนกับว่าเขาสอนแบบหนึ่งอะแต่ว่าพอเรา
อ่าเราจะไปหักเขาอย่างนี้
พอเราเอาความเชื่อใหม่ๆเข้าไป
อืมอืม
ไปคุยกับเขาแบบเนี้ยเขาก็เออบางที่ก็คือเปิดรับ
อืมอืม
บางที่ก็คือ
ยัง
ไม่ได้เปิดรับตรงนั้นใช่ซึ่งคนที่มาทำงานด้านเนี้ยค่ะก็คือต้องระมัดระวังเนาะต้องแบบเวลาจะพูดคุยหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะบางทีเขาก็จะบอกว่า เออประเด็นนี้ไม่ให้ถามอะไรแบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นไปเลยใช่หรือว่าอย่างเข้าไปในสังคมมุสลิมแบบเนี้ยก็ต้องเออเราเข้าใจแหละว่าตัวเราไม่ได้เป็นมุสลิมเนาะแต่ว่าบางทีเนี่ยเออการกระทำบางอย่างอะอย่างเช่นแบบอ่ะพูดแบบว่าแบบไปสุดๆเลยก็คืออย่างบางทีเพื่อนอย่างเงี้ยซื้อขาหมูเข้าไปอย่างเงี้ย
ไปเลย อืม อืมอืม
ไปกินต่อหน้าเขาหรืออะไรแบบเนี้ย
ก็จะทุบเหมือนกันนะ
คือมันเหมือนกับว่าไม่ควรทำไงเพราะคุณรู้อยู่แล้วใช่คือคุณกินวันอื่นได้ไหมล่ะคุณทำ
มันก็เย้ยเกินเออ เออมันจะต้องกินให้ได้เลยวันเนี้ยแหม
มันจะต้องวันนี้เหรอที่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยคือคุณทำวันอื่นได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
เออ เออก็จริง
จะเป็นเรื่องแบบนี้มากกว่า
อืมแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยมีความเชื่อหรือว่ามีความรู้สึกว่าเรื่องของวัฒนธรรมการมูเตลูในไทยอ่ะมันเข้มแข็งมากน้อยแค่ไหนเนอะในระดับปกติก็ได้ไม่ใช่ว่าเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์อ่ะ
รู้สึก เรารู้สึกว่ามันเริ่ม ไม่เชิงเข้มแข็งนะแต่นกรู้สึกมันเริ่ม
มันป๊อป
popular ใช่
ใช่ไหมเออ
ใช่มันเริ่มแบบมีความแบบดูแบบกลืนเข้ากับวิถีชีวิตของคนมากขึ้น
อืมอืมอืม
อะอย่างนกไปเจอเพื่อนๆที่วัยเดียวกันเนี่ยค่ะจะเห็นละ
อืมอืม
อะไรนะวอลเปเปอร์โทรศัพท์มือถือเป็นพระพิฆเนศ
ก็อยากจะอวดของตัวเองเลยครบทุกอย่างเลยค่ะ
เป็น พระแม่ลักษม
เอีอ
แบบเนี้ยแต่ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง ข้อมือก็จะเป็นแบบแม่กาลี
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จะไม่ได้แบบว่าโอ้โหอันแบบใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อ่าก็ไม่ได้แบบแต่งตัวเหมือนฤาษีหรืออะไรก็คือแต่คือดูเป็นคนปกติแต่เราจะดูออกว่าไอ้ยแบบดูข้อมือเขาสิแบบว่าอะไรนะเป็นจุกจุกจิกจิก
เออเออเออ จุกจุกจิกจิกมีหินมงคล
มีหินมงคลอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่หรือว่าบางอย่างบางทีก็เห็นนะช่วงเทศกาลต่างๆมีไปไหว้ตามศาลตามอะไรเงี้ยเออเราก็เห็นว่ามีคนเยอะขึ้นเนาะส่วนหนึ่งมันอาจจะสะท้อนได้ถึง
เออ อืม เออ
ปัญหาสังคมที่มันมากขึ้นก็ได้ว่าเขารู้สึกเขาที่พึ่งมันน้อยลงอะเนาะ
จริง ก็จริง ขาดความรู้สึกความมั่นคงทางใจอะแสดงว่ามันสำคัญนะ
อ่าใช่ ใช่บางทีก็รู้สึกว่าอะ ก็มูไว้ก่อนก็ไม่ได้เสียหายอะไรบางคนก็ไม่ได้เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะก็เหมือนกับเออ
อืม อืมก็จุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออซื้อดอกมงดอกไม้ไปถวายไปไหว้อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ทำให้ใจเรารู้สึกเรามีพลังใจมากขึ้นในการจะทำอะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อะ ดังนั้นก็คือว่าเราสองคนไม่ต่อต้านนะคะเรียกว่าตอบรับมากกว่าเรียกว่าตอบรับแต่ต้องถามอย่างนี้ด้วยว่าในระดับที่สำหรับคนที่มองมันในมุมธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
นกว่ามันมีโอกาสจะเติบโตได้ขนาดไหน
เติบโตได้มากนะเอาจริงๆได้อีกเติบโตได้อีกใช่เพราะว่าโดยเฉพาะในสังคมที่คนเริ่มเปิดรับ
ได้อีก เออ ไม่ได้รู้สึกต้องเขิน
แล้วก็แล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ากลัวคือคนไม่ได้มอง
อืมจริงจริง
อย่างคำว่ามูเตลูเนี่ยมันเราก็ไปหาที่มาเนาะมันมาจากไหนใช่ไหมก็มีคนเขาไปศึกษากันมาว่าเอ้ยมันมาจากหนังอินโดนีเซียเรื่องหนึ่งนานมาแล้วค่ะเป็นสิบสิบปีมาแล้วใช่มีมาจากคำว่าอะไรนะเมเตลูศึกไสยศาสตร์แบบเนี้ย
เออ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  อ๋อเหรอ ชื่อหนังเขาอย่างเงี้ยเหรออ่า
เป็นชื่อหนังเขาใช่ทีนี้ก็คือเออมันดูแบบหูยพูดถึงไสยศาสตร์เนี่ยเหมือนคุณยายวรนาถหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยดูน่ากลัวเออดูทำพิธีดูสาปแช่งแต่เดี๋ยวนี้มูเตลูถูกทำให้ดูน่ารักขึ้นมีลำลองขึ้นใช่มีพระพิฆเนศแบบเป็นเด็ก
เออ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  เออเออเออดูมนต์ดำมากเลยอ่ะ เออเออ ลำลองขึ้น อ๋อใช่ใช่ทำน่ารัก
มีพระแม่ลักษมี เป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยดูน่ารักมีการวาดการ์ตูนที่ดูแบบน่ารักขึ้นเนาะเออ
เออเออ เออใช่ องค์ที่เป็นบูชาก็จะเป็นเหมือนเป็น figure อะเหมือนเป็น
ใช
art toy อะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักมีเยอะเลย
่ ใช่ ใช่แล้วก็เดี๋ยวนี้มีคนทำเป็นเครื่องประดับ ทั้งเครื่องประดับบ้านเครื่องประดับร่างกายแบบเนี้ยค่ะมันก็ดูแบบเออเขาเรียกว่าไงอะซอฟๆไม่ได้ดูแบบโอ้โหมากันเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเนาะบางทีถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้
อะ อ่าฮะ แล้วอะ แล้วถ้าสำหรับอันนี้สายเชื่อไม่มีปัญหาหรอกสายที่ไม่เชื่อนี่แหละที่จะต้องแบบ หากินกับความเชื่อของคนเป็นเรื่องพิสูจน์ไม่ได้มีอะไรเงี้ยนกมีวิธีการตอบอะไรกับคำครหาเหล่านี้ยังไง
คือ ถ้าพูดถึงว่าพิสูจน์ไม่ได้ไหมเนี่ยคนที่เขาเชื่อเขาก็มีเหตุผลในการเชื่อของเขานะ
ก็จริง
เออ
คือจะไป คือโดยส่วนตัวเป็นคนที่เชื่อใครเชื่อมัน
ใช่
จริงๆคือตราบใดที่ไม่ได้แบบ จะมาบังคับให้ลูกหลานในบ้านเอาไตไปอะไรอัน
เออเออ
นั้นคือเกินเส้นแล้วอันนั้นถือว่าสร้างความทุกข์ยากให้คนอื่นแล้วแต่ตราบใดที่ไม่ทุกข์นี่
ใช่ ใช่ใช่ ไม่มีปัญหาอย่างบางทีเราเห็นคนเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะมาแก้บนแบบเนี้ย
ไหว้พระพรหมนี่นะ
ถ้าสมมุติเขาไม่ได้เขาจะมาแก้บนทำไมอะ
เออ
ถูกปะเขาก็ต้องได้สิเขาก็ต้องได้ในของของเขา
ก็จริง ใช่ไหม
แล้วเขาแก้นี่เขาคือแบบว่าทำใหญ่ทำโตเลยนะแสดงว่าของที่เขาบนมันของที่เขาขอมันก็ต้องเยอะไปด้วย
จริง กองถ่ายนะยิ่งสายแบบสายชาวจีนชาวแบบว่ามีผู้มีเชื้อจีนไต้หวันนี่นะอูแทบจะบุ๊กคิวพระพรหมแบบ
ใช่
เต็มตลอดนะคะคืออย่าหาว่างานนี้เลยในฐานะที่เล่นหนังผีเล่นอะไรมาบ่อยๆมาตลอดนี่ก็ไหว้กันฉ่ำมากแล้วก็ทุกคนก็คือรู้สึกมันอุ่นใจแหละแสดงว่าของแบบนี้นะมันเหมือนเวลาที่คนสมัยก่อนไปออกรบอะ
ใช่
ได้ผ้าถุงแม่ไปสักอันนึงเนี่ยก็รู้สึกว่า
อ่า
ถามว่าเขารู้ไหมว่ามันกันดาบกันกระสุนไม่ได้เขารู้แต่
อย่างน้อยมีกำลังใจเหมือนมีคนในบ้านอยู่ด้วยเหมือนมีคนที่เรานับถืออยู่ด้วย
ใช่ไหม เราว่ามันส่งผล
ใช
ทาง่นี้มากกว่า
ใช่
ดังนั้นคือเรื่องของความเชื่อนะคะอย่าไปดูถูกอะไรกันเลยแต่ว่าหาวิธีสื่อสารกันดีกว่าและแน่นอนว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะสำหรับเรื่องของใครที่สนใจในการลงทุนคุณอย่าคิดว่าแค่ว่ามันก็เป็นความชอบเล็กๆน้อยๆที่มันเอาไปต่อยอดไม่ได้จริงๆมันได้แล้วก็ได้มากด้วยนะคะคือดิฉันยังไม่เคยคิดเลยจะมีคนทำลิปสติกสีเขียวออกมาเนี่ยมันมีนอกจากมีคนทำแล้วมีคนซื้อด้วยค่ะนี่เห็นไหมมันเลิศตรงนี้
ใช่ค่ะแต่ว่า คือแต่คืออย่างน้อยเนี่ยเราอย่าไปหลอกลวง
อ่ะ
ตรงเนี้ย
อันนี้สำคัญสุด
เราอย่าไปหลอกลวงเขาว่าบูชาอันนี้สิจะได้นั่นจะได้นี่อะไรอย่างแบบนี้
และอย่าพยายามเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อ
ใช่
มีขีดขั้นเส้นของตัวเองเอาไว้
ใช่อะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันลำบากกายลำบากใจเราแล้วน่ะก็อย่าไปทำ
ถูก เนี่ยถ้าทำบุญ50 บาทจะได้แค่นี้แต่ถ้าทำแบบ50,000คุณจะได้เท่านั้นเลยนะคือ
เออ แบบเนี้ย
อันเนี้ย มันเอ๊ะ
ไม่มีตังค์หรอไปยืมที่บ้านสิหยิบยืมใครมาได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปบอก ให้เอาของคนนู้นคนนี้มาเอ๊ะอันนี้
อันนี้เข้าข่ายมิจฉาชีพแล้วนะคะ
ไม่จี้นะ
เออใช่
ถ้าคุณเอาเท่าที่คุณสบายใจเอาเท่าที่คุณสะดวกทำแล้วก็รู้สึก มั่นใจขึ้น happy ขึ้นเราว่าอันเนี้ยไม่เดือดร้อนใครนะคะแล้วก็ใครที่เรียกว่ายังไงอะ เราเชื่ออย่างหนึ่งนะ ว่าการที่จะทำธุรกิจหรือว่าเห็นช่องทางในการที่จะทำหากินเพื่อประกอบเป็นสัมมาอาชีวะของใครก็ตามอ่ะถ้าจิตใจคุณบริสุทธิ์ไม่ได้คิดจะไปหลอกใครจริงๆอ่ะเราว่ามันจะเป็นผลดีกับชีวิตคุณด้วยอันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะดิฉันคือเอาเห็นข่าวมาเยอะมากนะพวกหลอกลวงเนี่ยจบไม่สวยไม่สวยนะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องใช่
ชีวิตคุณก็จะเดือดร้อนไปเองผ่านไปถึงชั่วลูกชั่วหลานคนเขาก็จะเมาเขาก็สาบตามหลังกันอยู่อะนะคะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
นี่พูดกันแบบไม่เชื่อเลยนะกลางๆไม่ได้อิน
เราเป็นวิทยาศาสตร์นะ
บ้าไม่ได้อินโอ้ยวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเดี๋ยวซ่อนที่ข้อมือก่อน <laughs> อ่ะโอเคดังนั้นใครที่แบบว่าสนใจในเรื่องนี้ที่จริงถามได้เพราะว่าข้างล่างนี่ก็หิ้งแน่นอยู่นะคะนี่ก็หิ้งแน่นอยู่เหมือนกันใช้ได้อยู่นะอ่ะดังนั้นใครอยากจะถามอะไรหรือว่าอยากจะเสนอแนะอยากดูอะไรให้เราสองคนหยิบเรื่องอะไรมาเมาส์มาคุยหรือว่านำเสนอแง่มุมอะไรใหม่ๆนะคะสามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะทางช่องทางของ Facebook ของ FN Educon ก็มีนะหรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับลูกอีช่างเก็บนะคะลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้ากับเราสองคนจะมาในลุคไหนต้องติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ